โอ้ยไม่เป็นไร
สวัสดีครับคุณโมโม่ คุณมานั่งอยู่ที่นี่แสดงว่าคุณมีอะไรสักอย่างที่คุณต้องการ
วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์
ใช่ไหม
วัตถุประสงค์ทำอะไร
โอเคไหมมาเอาขอมาเอามือมา เนี่ย เนี่ยอยากกินใช่ไหม ถ้าคุณไม่อยากมีส่วนร่วมอะไรคุณก็จะไม่มาอยู่ใกล้ใช่ไหม ฮะ โอเค อ้าว ไม่ชอบเหรอ อ้าว ไปเลย
ต้องให้กินก่อน
เอาให้เอาเอาให้เอาเอาเดี๋ยว ไป
ชอบกิน
พอได้นะครับผม ได้หนึ่งได้ศอกก็ยังได้คืบนะครับผมมาแล้วนั่งชิดข้างเลยทีนี้ อร่อยถูกใจ อืม อืม เอาเลย ไม่ต้องเกรงใจ เอา เอาเลยอืมเอา ไปแล้วครับได้ เรียบร้อย